ค่ะวันนี้นะคะ ลัดดาจะพามาชมตลาดอีกรอบนะคะ เดี๋ยวพามาหาซื้อของกินค่ะ ตลาดบ้านน้องแอนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ค่ะวันนี้คนเยอะนะคะ อากาศเย็นนิดหน่อยค่ะ มีลมค่ะ อันนี้เป็นที่ย่างข้าวโพดนะคะ ใครเก็บข้าวโพดก็มาย่างได้หรือย่าง
ร้านต่อไปเขาก็มีขายของชำมาจากไทยทั้งนั้นเลยค่ะ มีไฮยีน เห็นไหมคะไฮยีนห้าสิบโคนห้าสามสิบห้าร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ มีแป้งตัง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้มีของขายหลายอย่างนะคะ วันนี้ โอ้มีกรรไกรด้วยค่ะ อันนี้มีทุกอย่าง มีชานมด้วยของอยากกินเลยอ่ะ ไม่ได้กินนานแล้วพอดีเลยเนี่ย มาถูกงานแล้ววันนี้ ชานมเย็น ชาเขียว โอเลี้ยงค่ะมีหมดเลยค่ะแม่ค้าสวยเห็นไหมเดี๋ยวเราจะต้องซื้อกลับบ้านหน่อย มีทุกอย่างเลยค่ะมาจากไทยเลยค่ะ
แม่ค้าคนสวยค่ะ
มาจากเมืองไหนคะเนี่ย มาจากฮัลเดนค่ะ ที่ไหนนะคะ ฮันเดนโอ้ติดสวีเดนเลยค่ะโอ้โหน้องเขามาไกลค่ะ มาจากสวีเดน เออเห็นไหมโอ้เก่งมาขายเนี่ยขายมากี่ปีแล้วคะน้อง ถ้าออนไลน์ก็เกือบสิบปีค่ะ โอ้เก่ง โอ้แสดงว่ามาอยู่นานแล้วสิ โอ้เก่งมากเก่งมาก
แม่ค้าคนสวยเราค่ะ สวยงามมากวันนี้ใส่หัวด้วย
นี่ค่ะฟาร์มน้องแอน วันนี้ตลาดไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะเท่าที่ควรนะคะ วันนี้ตลาดน้อย แต่ก็ยังจะมีของทานให้เราอยู่ มีของให้เราทานอยู่นะคะ นี่ร้านนี้ก็มีของขายเยอะ ก็มีเหมือนไทยๆเราค่ะ มีเหมือนไทยๆเรานะคะ มีของขายเยอะ มีน้ำปลากะปิกระเทียมนะคะ แล้วก็ผลไม้ก็มี นี่ค่ะ ผลไม้ลองกอง ลองกองแล้วก็มังคุด นะคะ มีหลายอย่างค่ะ มะกอกด้วยค่ะ มีมะกอก มีเงาะ มีแก้วมังกรค่ะ มีหลายอย่างนะคะ มาจากไทยล้วนๆเลยค่ะวันนี้ หน่อไม้ก็มีค่ะ หน่อไม้ก็มีนะคะ มีหน่อไม้ มีอะไรบ้างเอ่ย นี่ค่ะหน่อไม้ด้วย หน่อไม้ย่านาง แล้วก็ผักนะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะ
พี่พร อีกอันนึงเขียนเก้าสิบว่ะ
นี่ค่ะ นี่ตรงนี้พวก กระชาย แล้วก็
เก้าสิบ
ไอ้นี่ด้วย เอ่อเม็ดไอ้อะไรอะ กระเฉดแล้วก็นี่ค่ะ
หลายอย่างนะคะวันนี้นะคะตะไคร้ขิงข่าตะไคร้มีหมดค่ะมะพร้าว มีทุกอย่างนะคะร้านนี้ร้านใหญ่พี่ก็มาจากออสโลค่ะ หลายอย่างนะคะมีหนมด้วย หนมเข่งด้วยค่ะหนมเข่งแช่แข็งมา ปลาหมึกนะคะ ของขายเยอะค่ะ นี่อะไรเอ่ย
โหเนี่ย
กระชายงามเนาะกระชายงามงามอ่ะโอ้โหงามมากเลยใครทำขนมจีนน้ำยา มะละกอเขาขายยังไงไม่รู้
แช่ฟิตไว้ ก็จะก็ถูกนะเนี่ย อันนี้ราคาเลยเหรอคะอ่า
ราคาแน่น
ราคาต่อลูกใช่ไหมคะห้าสามอ๋อ
โอเค เออก็ถือว่าใช้ได้โลละร้อยแล้ว
ตกโลเท่าไหร่ โลละร้อยใช่ไหมพี่
เหลือโลละร้อย
อ๋อลดลง อ๋อเหลือร้อยค่ะมะละกอเหลือโลละร้อย ดูสาวๆปอกข้าวโพด มีร้านแอนค่ะข้างในเปิดร้านแอน โอ้ยเจออีกแล้วคุณนายเข็ม
เจออีกแล้ว
<laughs> สนุกสนานกันไหมพี่กลับก่อนพี่จะให้ลงภาพอยู่
สนุกจ้าไปเอาข้าวโพดมาเนี่ยพี่
ไปเก็บเองเลยเหรอ โอ้นี่มีข้าวโพดด้วยค่ะ
น้าแอนบอกเขาว่าให้ไปช่วยเก็บมาให้หน่อยว่ะ
อ๋อ นี่ข้าวโพดค่ะข้าวโพดหวาน
ข้าวโพดหวาน
super sweet ก็บอก นะคะมีข้าวโพดนะคะข้าวโพดก็ย่างด้วยอะไรด้วยนะคะ โอ้ยหนาว หนาวค่ะวันนี้หนาว
ถามอยู่
มีขนมค่ะขนมลอดช่องด้วย ลอดช่องขายยังไงเนี่ยนี่ไปไหนแม่ค้า มีลอดช่องมีขนมเปี๊ยะมีอะไรนี่ยายรอนก็ซื้อของแล้วนะคะ ยายรอน คนเยอะนะคะวันนี้ เห็นไหมคนเยอะค่ะเข้ามาเรื่อยๆค่ะ คนเยอะค่ะคนเยอะเด็กๆเล่นของเล่น ฮัลโหลฮัลโหลคุณนาย ก๋วยเตี๋ยวเหรอยาย เอาก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บเอาหน่อยใส่ถุง นี่ นี่มาแล้วแม่ค้าคนนี้ แม่ค้ามีหลายอย่างนะคะ
จ่ายตังไก่แอนเรียบร้อยแล้วนะ
อะไรอะ ข้าวขาหมูเหรอคะอะไรขาหมูเหรอเอาถุงหนึ่งได้ไหมขาหมูใส่ถุงกลับบ้าน จ้ะ แม่ค้าขายนี่ค่ะมีข้าวขาหมูแล้วก็ลูกชิ้น ฮัลโหลสวัสดีจ้าปลาส้มปลาส้มมีเปล่าปลาส้ม อ้าวตายแล้วอร่อย ปลาส้ม อยากได้ปลาส้ม
ปลาส้มหมดแต่เหลือไส้กรอกนะคะ
ไส้กรอกใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาเอาไปจับก่อน บอกเหลือไส้กรอกค่ะปลาส้มหมด คนก็เยอะอยู่นะคะ ดูก๋วยจั๊บยายหน่อยก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บน่าทานนะคะยาย เห็นไหมนี่มีนี่ใส่ถุงนะยายเนื้อใส่ถุง ใส่ถุงเพราะว่ายายรอนมาด้วยเขาจะกลับด้วย นี่ค่ะดูเครื่องเขาน่าทาน ตื่นเก่งกันจริงๆเลยยายเป็นสม <laughs> ขยันกันจัง โอ้ยยามเยอะ เออเก่งเก่งเก่งทุกคนเลยตื่นขึ้นมาไหวกันหมด
มาเนี่ยมัน
อ่ะอันนี้ค่ะเจ้าของฟาร์ม อ่ะเห็นไหมแม่ค้าขายก๋วยจั๊บด้วยอะไรด้วยมามาบอกสิ
ขายก๋วยจั๊บขายก๋วยเตี๋ยวขายทุกอย่างเลย
อ่ะ เออเจ้าของฟาร์มค่ะอร่อยอร่อย
ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อขายข้าวโพด
เห็นไหมมีทุกอย่าง
ขายไข่ขายมัน
<laughs> เห็นไหมคะมีทุกอย่างก็บอกในฟาร์มนี่ขายทุกอย่างค่ะ
มีขนม
ค่ะ คนเยอะอยู่นะคะคนเยอะอยู่นะคะ คนเยอะอยู่ค่ะอยู่ในฟาร์มเลยค่ะ นี่ค่ะลูกชิ้นหมูนะคะ ลูกชิ้นหมู นะคะลูกชิ้นหมูโลสองร้อยแปดสิบค่ะซื้อลูกชิ้นหมูก็แถมน้ำจิ้มด้วยนะคะน้ำจิ้มนี่แถมฟรีนะคะน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแถมฟรีค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้า นี่ค่ะลูกชิ้นหมูอร่อยค่ะเมื่อกี้ซื้อไปโลหนึ่งแล้วสองร้อยแปดสิบนะคะ แพงอยู่ ไปยายไป ยายรอนได้ของเพียบเหมือนกันค่ะ ได้ของเยอะเหมือนกันค่ะ ค่ะนอกจากเราชมตลาดนะคะนู่นตลาดอยู่โน่น แล้ววันนี้จะพาชมไอ้นี่ด้วยค่ะคะน้าเป็นลูกคะน้าน้อยๆนะคะลูกคะน้าน้อยๆนะคะ นี่ค่ะ ลูกคะน้าน้อยๆนะคะ นี่ค่ะ ลูกคะน้าน้อยๆนี่จะอร่อยนะคะเหมือนกับเป็นลูกคะน้าน้อยๆอ่ะ คะน้าออกตามลำต้นนะคะ นี่ค่ะ คะน้าน้อยนะคะ มีคะน้าน้อยๆเต็มไปหมดเลยค่ะลูกดกมากดูสิคะ ลูกดกมากนะคะ ดกมากแล้วก็ยังมีไอ้นั่นนะคะ แต่เก็บยากนิดนึงโหนี่ค่ะลูกใหญ่มากลูกนี้ นี่ค่ะ นะคะ ดูค่ะสุดลูกหูลูกตาของฟาร์มแกค่ะมีปลูกเป็นปลูกเยอะมากนะคะนี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะ ต้นใหญ่ๆเลยค่ะเห็นไหม กอใหญ่ๆกอใหญ่ๆ ไปทางโน้นเลยค่ะไปถึงตลาดโน่นเลย นะคะ แล้วก็โน่นป่าข้าวโพดข้าวโพดวันนี้ก็เปิดให้ย่างเองด้วยนะคะ ใครเก็บได้ก็ย่างเลยมีที่ย่างให้ที่ถ่ายให้ดูไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ฟาร์มน้องแอนค่ะคนไทยในนอร์เวย์ค่ะ ตลาดนัดก็ตลาดนัดคนไทยค่ะวันนี้อาหารก็พอได้ทานอยู่นะคะ นะคะ ได้ของเยอะมากค่ะ ตุนได้หลายวันทีเดียวเชียว เอามา ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตลาดนัดบ้านแอนค่ะ ได้ของกินเยอะแยะเลยค่ะ ซื้อหมดไปเป็นพันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ Ladda pa tour ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ